โอเคนะครับ เมื่อสัก 2-3 วันที่ผมทำคลิปลงไปเนาะนะครับ มี FC เขาถามผมมาว่า ที่เสี่ยบอกว่า พอได้พอเถอะ พอได้ ไอ้พวกพอได้ พอได้ไหม พอไปได้นะครับ พอได้พอเถอะนะครับ เราจะหมดไปมากกว่านี้ ผมก็พูดไปอย่างนี้นะครับ FC คนหนึ่งบอกว่า เสี่ย ผมก็ซื้อไก่สายใหญ่มา สายแบบสายเลือดเงินล้านมา สายเงินแพงมา แต่มันไม่เก่งจริงๆ ครับ ผมทดสอบแล้วครับ จะเตะ 1,100 แถวบ้านยังผ่านไม่ได้เลยครับ ผมก็คือเขาเก่ง ผมฟังแล้วเขาก็เก่งนะ เขาก็เป็นคนที่มีความรู้เรื่องนี้เหมือนกัน เขารู้ว่าไก่เขาเป็นไก่อะไร แล้วตีกับไก่อะไรได้ อะไรเงี้ย ของเขาก็เป็นไก่พม่าถอย ถอยก็เป็นไก่พม่าตีไทย ตีไทยเขาก็เอาไปตีไทย ไทยมุดเข้ามาถอยบิน ถอยบินก็ถูกแล้วนะครับ แต่ถ้าไปตีพม่าเนี่ยมันจะไม่เก่ง เพราะว่ามันจะถอย พอมันถอยแล้วเนี่ย ถ้าคู่ต่อสู้เป็นม้าล่อเนี่ย มันจะไล่ พอมันไล่แล้วเนี่ย มันจะเสียเปรียบพม่า เพราะว่าม้าล่อมันออกแข้งหน้า มันก็จะไล่ไปให้เขาตีหน้าเลยจบนะ พม่าตีไทยจะตีพม่ามันก็จะไม่ค่อยได้ แต่ผมดูแล้วเขามีความรู้ เขามีความรู้เรื่องว่าจะต้องตีกับตัวไหน ตัวไหน ตัวไหน <coughs> ผมก็เลยประมาณได้ว่า ประเมินได้ว่า เขาถามผมว่า แล้วคือของเขามันไม่ได้เก่งมากอะเนาะ หมายความว่ามันเป็นม้าตีไทยแหละ แต่มันถอยไม่สุด พอไทยเข้าปีกปั๊บ มันก็แหงะหัวให้ไทยทุบทั้งปีกทั้งหัวไปเลย มันไม่วิ่งหมุนปีกออกอย่างเงี้ย ไม่ได้วิ่งหนี ไม่ได้หนีอ่ะ พอเขาเกาะติดก็จะมาแหงะให้เขาตีเลย แต่ถ้าหมุนออกได้ก็พอคล้องบิดเขาได้อยู่ ก็คือแบบหนีไม่เยอะ หนีไม่สุดอ่ะ หนีไม่สุดอ่ะ เขาก็เลยบอกว่า มันก็ไม่เก่งหรอกครับเสี่ย มันไม่เก่งหรอก ผมก็ซื้อมาแพงกว่าที่มันจะเก่งเท่า ผมก็ไม่ว่าอะไรซุ้มฟาร์มพี่เขาหรอก ผมก็วัดดวงมา เออ วัดดวงมานะ ส่วนราคาเขาไม่ได้บอกผมว่าเขาซื้อมาเท่าไหร่ ไม่ ไก่ซุ้มฟาร์มใหญ่ๆ มันก็ถูกๆ ก็มี มันก็ไม่ได้แพงก็มีนะ บางทีเขาก็ขายประมูลมา 3,000 5,000 อย่างเงี้ยนะครับ เสี่ยบอก 3,000 5,000 ถูกเลยครับ คือมันถูกหรือแพงมันเทียบความเก่งของไก่ครับนะ มันไม่ได้อยู่ที่ว่ามันราคาที่ไหนนะครับ มันอยู่ที่ความเก่งของไก่ถูกหรือแพงเนี่ยนะครับผมนะ บางตัวผมซื้อมา 100,000 บางทีผมก็ยังว่าถูกเลยนะครับ บางคนเขาอยากได้ต่อผม เขาให้ผม 150,000 ก็มีนะฮะ อ่ะ ผมก็เลยสรุปได้ว่า เขาก็เลยถามผมว่า เสี่ย แล้วถ้าเขาน่าจะซื้อมามีราคานิดนึงนะ มีราคานิดนึง เขาก็ซื้อมา ก็คือ ว่าไงวัดดวงมา ก็น่าจะแบบมีหลายหมื่นอ่ะ เขาก็เลยเสียดาย จะทิ้งก็เสียดาย จะทำไก่นวมก็แม่งเอ้ย ซื้อมาตั้ง 3-4 หมื่นอะไรเงี้ย สมมุตินะครับ ถ้าผมผสมไว้สักคอก เสี่ยว่ามันจะมีตัวเก่งเหมือนแบบ เหมือนทางปู่มันไหม คือเขาชอบปู่มัน แล้วเขาก็ไปเอาลูกมาเงี้ย เอาลูกชายของตัวนั้นมา มันมีโอกาสไหมครับเสี่ย มันสายเลือดมันดีนะ สายเลือดเงินล้านปู่มันเก่งมากเลยนะ ไอ้เราก็คิดไปเรื่อย แต่เราก็ไม่อยากจะแบบไปดูถูกดูแคลนอะไรแบบซุ้มฟาร์มใหญ่ๆนะ หรือว่าซุ้มฟาร์มไหนที่ขายไก่ไม่ว่าจะใหญ่หรือเล็กหรอก เราไม่อยากไปดูถูกกันนะครับ ผมว่าทุกคนมีจรรยาบรรณมีอะไรนะ น้อยนักนะฮะที่มันจะแบบนอกรีตนะครับผมนะ มันก็มีกันอยู่ทุกๆวงการแหละ ไม่ว่าจะเป็นอะไรนะ ไม่ว่าจะเป็นแม่ยันตำรวจทหาร มีวงการศาสนาพระยังมีเลยนะครับ เห็นไหม ดีก็มีไม่ดีก็มีนะครับ วงการไก่ก็มีนะครับนะ อาจจะมีบ้างนะครับ ผมก็คิดว่าเอ๊ะ แล้วเขาจะได้ลูกตัวนั้นมาจริงๆไหมที่มันไม่เก่งเนี่ย เขาคิดไปละทีนี้ หรือลูกตัวนั้นมันก็ไม่ได้เก่งทุกตัวหรอก มันก็เป็นไปได้หมดครับนะ หรืออายุตอนนี้มัน 10 เดือนมันยังไม่เก่งก็เป็นไปได้อีกนะครับ มันเก่งเท่านี้มันอายุยังไม่ได้ยังไม่เต็มอีกนะ มันเป็นไปได้หมดเลย แต่ถ้าเขาคิดว่ามันไม่เก่งแล้วมันไม่ผ่านแล้วเนี่ย เขายังเสียดายแล้วเขายังจะได้ลูกมันเนี่ย แสดงว่ามันจะต้องมีอะไรที่มันพิเศษของมันอยู่นั่นแหละ อาจจะมีแข้งคมๆหรืออาจจะมีอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลยบอกเขาไปว่า ได้ลองดูนะครับผม แต่การเพาะไก่เนี่ยมันก็เสียเวลาเป็นปีแหละนะครับผม ทำไมผมต้องบอกว่าได้แล้วให้ลอง ทำไมผมต้องบอกแบบนี้ เพราะว่าพ่อเงินล้าน พ่อตีเป็นชนะเป็นล้าน หรือว่าพ่อราคาเป็นล้านกับแม่ราคาหลักแสนเนี่ย ผมเอามาผสมกันเนี่ย ลูกออกมาผมทำไก่นวมเยอะแยะเลย นี่คือความจริง ผมก็เลยว่า พ่อไก่เนี่ยมันจะเป็นตัวไหนก็ได้ ที่เราชอบ มันไม่ต้องมีไฟก็ได้ มันให้ลูกตีเป็นล้านก็มี มันไม่เลือกที่เกิดหรอกครับ อะไรที่มันตั้งใจทำมันส่วนมากมันไม่ค่อยได้ดี ผมงงตรงนี้นะครับในการทำไก่ แต่อะไรที่มันผสมมันมั่วไปมั่วมาแบบแบบก็ตั้งใจนั่นแหละหรือว่าแบบตั้งใจแต่แบบว่าแบบทุนน้อยๆบางทีสมยังไงมั่วไปมั่วมา ไก่เงินล้านเกิดขึ้นต่างจังหวัดเยอะแยะไป ผมก็งงมากเลยหรือเขาไปซื้อมาหรือยังไง แต่มันก็เกิดขึ้นอย่างนั้นจริงๆนะครับ ไก่ลุงคนนั้นลุงคนนี้จริงๆนะต้นฉบับแล้วเนี่ย หรือว่าคนแก่ผสมเก่งหรือยังไง นะครับ เนี่ยอีกข้อหนึ่งที่มันแปลกเนี่ย นะครับผม แต่ใช่ว่าไอ้เงินล้านผมกับแม่แพงๆผมเนี่ยมันจะไม่ได้เก่งเสมอไปนะ มันใช่ว่าไม่ได้เก่งทุกคอกไม่ใช่นะ คือบางทีแม่นี้เนี่ยให้ลูกแบบนี้ ส่วนแม่อื่นก็ให้ลูกดีก็มีนะครับ ส่วนมากมันอยู่ที่แม่ไก่ด้วยนะครับ พ่อเนี้ยเนี่ยมันไม่ได้ให้ลูกเก่งกับทุกแม่ บางพ่อเนี่ยแม่ไหนก็ให้ลูกเก่งนะครับผมนะ บางแม่พ่อไหนก็ให้ลูกเก่งก็มีนะครับผมนะ พ่อไหนก็ได้ที่มันเป็นไก่ตีนะ ไม่ใช่ไก่แจ้นะ ไม่ใช่เอาไก่แจ้มาสมดูสิ พ่อไหนให้ลูกเก่งก็มี เอาไก่แจ้มาสมดู ไม่ใช่ขนาดนั้นครับ มันก็เป็นไก่ตีนี่แหละ เอาไก่นวมผสมดูก็ไม่แน่นะ แม่ไหนแค่ให้ลูกเก่ง อะไรอย่างเงี้ยนะครับ นะ โอเคก็ อ่ะ มันจะเป็นปมที่มันเป็นปมที่เราสงสัยกัน แต่มันก็พ่อเก่งแม่เก่งนี่แหละดีแล้วผสมกันไปนะครับ ส่วนไอ้ที่มันนอกเหนือจากนั้นน่ะเขาเรียกว่าถ้าผสมมันก็จะทำให้เสียเวลาหน่อยนึง แต่บางทีมันได้ดีก็มีครับ แต่โอกาสได้ดีมันน้อยกว่าแค่นั้นเอง ไม่งั้นเขาไม่ได้ตามหาไก่ที่เขานำเข้าแพงๆ ไก่ที่ตีชนะแพงๆหรอกครับ เขาตามหาลูกเหล่ากอนะครับนะ โอกาสดีกว่านะครับผม 80 90% โอกาส 90% จะได้ดีกว่า พ่อเป็นล้านจะชนะล้านหรือว่าซื้อมาเป็นล้านแม่เป็นแสนเป็นล้าน ผสมกันโอกาส 90% ได้ดีกว่า แต่ 10% ผมเอาจงไว้ให้ เอาเหลือไว้ให้เนี่ย 10% เนี่ยเพาะแบบเราอยากเพาะเนี่ยพ่อไก่ที่เราชอบเนี่ยชนะพันร้อยมา3ครั้งนี่แหละ ชนะเงินหมื่นมา2ครั้งนี่แหละ พ่อนี่แหละให้ลูกชนเป็นล้านได้เหมือนกัน ให้ลูกตีแพงได้เหมือนกันนะครับ ผมเชื่ออย่างนั้นเลยนะฮะ ผมเชื่ออย่างนั้นเลย และมันเคยเกิดขึ้นด้วยนะครับ ใน FC ผมนี่แหละ พ่อไก่เขาบอกว่าโอ้ยมันตัวใหญ่เฉยๆผมผสมไว้ เขาบอกอย่างเงี้ยแต่มันเป็นลูกชายดำเจาะเกาะอะไรเงี้ยพอผสมไว้ตัวใหญ่เฉยๆให้ลูกตีเป็นล้านนะครับ ผมตามซื้อก็ไม่ขายผมเลยนะครับ มันเป็นอย่างนั้นก็มีนะครับ นี่ครับแปลกอีกข้อหนึ่งของไก่นะครับ หาคำตอบกันต่อไปนะครับแม่ไม่มันไม่มีความรู้มันไม่มีสิ้นสุดจริงๆสำหรับการทำไก่เนี่ยผมชอบตรงนี้แหละชอบตรงที่มันไปเรื่อยๆตามยุคตามสมัยนี่แหละ และทุกวันนี้จบเร็วด้วยนะฮะไก่สมัยใหม่เนี่ยอันกว่า2อันกว่าแค่นั้นเองใครไปชนะอัน5ตีสัก5ล้านคนเขาก็ไม่ได้สนใจอะไรเยอะด้วยนะครับ แต่ถ้าอันตีแค่แบบล้านเดียวแต่ชนะ15ทีโอ้โหคนสนใจกันเยอะมากนะครับว่ากันไปนะครับสวัสดีครับ ขอบคุณที่ตามนะครับสวัสดีครับ